เนาะ
โอเคนะ
ครับ
ทั้งพี่น้อง FC ทั้งพี่น้องยูทูบเบอร์นะ
อ่า
ครับ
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 ว่าลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อนี่นะครับ เพื่อนมีอันพิเศษเดือนละห้าพันบาทเป็นเงินเดือนในการเก็บขยะ
ครับ
ครับ
บริเวณหน้าบ้านคุณลุง ในบ้านคุณลุงแล้วก็อยู่ในร้านอยู่ในที่ของพี่พอลลี่
อืม
ครับ
อืม
ค่ะ
แต่โดยความเป็นจริงแล้วนะครับ
ครับ
ที่ผมเก็บที่ผ่านมาโดยตลอดนี่ ผมก็เก็บด้วยความอ่าสมัครใจจิตอาสา
แม่น
แม่นครับ
เนื่องจากว่าที่เรามาทำงานตรงนี้เรามาเป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ก็มีหลายช่องเนาะสี่สิบห้าสิบช่อง
ครับ
หรือว่าผู้ผ่านไปผ่านมาก็ขยะถุงก็มีอยู่อาจจะทิ้งไม่ถูกที่หรืออาจจะตกหล่นหรืออะไร พอเราเห็นเรามาทำงานตรงนี้เรามีความรู้สึกว่าตรงนี้คือบ้านของเราคือสำนักงานของเรา
แม่นครับ
ค่ะ
คือที่หาอยู่หากินออกไป คือที่ทำงาน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเราเหลียวเห็นมองเห็นมันไม่สะอาดหูสะอาดตา
ถูกต้อง
ก็เลยมีจิตอาสาเก็บ พอเก็บเข้าเก็บเข้า เก็บประจำวันเข้าไปทุกเดือนทุกอย่าง
ครับ
มันก็เลยเป็นความคุ้นเคยคุ้นตา
คือ
นะครับ
คือเป็นหน้าที่ของเราอันชอบทำ
อ่าคือเป็น
ใช่ทำด้วยใจ
ทำด้วยใจ
ทำด้วยใจ
ไม่มีค่าจ้าง
ครับ
เออไม่ไม่มีค่าจ้าง ไม่มีอะไรต่างๆ
ครับ
แต่ว่าพอเราไม่ทำบ่านี่
อ่า
มันเกิดการผิดปกตินะ
ถูกถูก
แม่น
อ่า
ว่าเอาขยะคือกองจุนพูนอยู่
ถูก
ค่ะอืม
คือในระหว่างนั้น ผมก็มีธุระได้ไปนู่นมานี่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็คือเมื่อผมไม่ทำก็ไม่มีใครสืบสารต่อในการทำช่วยเหลือเกื้อกูลไป
ค่ะ
ใช่
บ่มี เนื่องจากว่าหนึ่งอาจจะไม่สะดวกเรื่องรถสองอาจจะไม่มีเวลาสามคือบ่อยากเฮ็ด
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เออ
ไม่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 
ถามนะครับ เป็นหยังคือเสียงสูงแท้ล่ะครับ
อ่า
ใจเย็นใจเย็น
คือหมายความว่า
ใส่ใส่อารมณ์เต็มที่
ทีนี้พอเป็นแบบนั้นผมก็เลยมีความรู้สึกว่าอ้าว
ให้แกได้ปลดปล่อย
อธิบายเลย
ก็เลยได้ยินเพนว่าว่าโอ้มีรายได้เดือนละพันความจริงเดือนละห้าพันก็ดีนะ
ครับแม่น
ถ้าได้นะ
ถ้า
เออ
เพราะว่าก็จะเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันค่าอยู่ค่ากิน
ได้
แม่น
ค่า
ผ้าถุง
ค่าสารพัดอันนี้ซื้อมาก็สามร้อยแปดสิบ
แม่นครับนี่
ค่ะ
แล้วซื้อเติมน้ำมันอีกเดี๋ยวลง
เออ
ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายเออ
ไปผมก็ไปทิ้งคนเดียวบางงวดบาง
แม่น
ใช่
งวดกับพี่น้องก็ไปซ้อย
ครับ
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้จมไม่ได้ว่าอย่าง
ค่ะ
คือเราทำด้วยจิตอาสาข้างใน
ค่ะ
ไม่ได้ติ
ครับ
ส่วนผู้นั้นจะให้ทราบว่าสามสิบบาท ผมก็ขอขอบคุณ
ครับ
นะครับ ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเราไปนี่สตาร์ทตึมมันมีค่าน้ำมันเด้
แม่น
เออรายได้เราก็น้อยเมนบอก
สตาร์ทปั๊บน้ำมันแล่น
ว่า
ครับ
ก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านแต่ว่าที่ว่าว่ามีรายได้เดือนละห้าพันน่ะ
อืม
มันไม่มี
ไม่เป็นความ
ไม่มี
ถ้าไม่เป็น
จริง
ไม่มี
ความจริง แต่ถ้ามีมันก็จะ
ก็ดี
มันก็ด
ดีนะ
ี
อ่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าเดือนละห้าพันเนาะ
อ่า
ครับ
อืม
อย่างน้อยแม่นบอกล่ะก็มีค่าน้ำมูกน้ำมันได้ช่วยแบ่งเบาภาระต่างๆ
ครับ
แต่ถามว่ามันเป็นไปแบบนั้นเป็นไปได้มันมันไม่มีจริง ๆ
ครับ
บัดนี้มันถามค่อยบ่เสื้อนะบางทีถามผมสามเทื่อ
เออ
เทื่อสุดท้ายนี่เขาบอกว่านาย
ไม่
อืม
เอาแบบนี้ไปเพื่อความสบายใจของนายไป
เออ
อืม
เราไปสาบานเก้าวัดเลยว่ะ
อ่า
เอ
อ่า
อ เออ
อ่าผม
ไหน
ไม่ไม่
ก็เลย
โพธิ
สาสาเหตุที่ที่ผมไม่เชื่อเพราะว่าผมได้ยิน
นายก็เลย
FC คอมเมนต์ว่าพี่ไทยบ้านนอกเขามีเงินเดือนไม่ต้องไปทำช่วยแกผมเห็นอย่างนี้เอ้า
เอา
ผมก็เลยถามพี่ไทยบ้านนอก
อ๋อมีเคยมี FC คอมเมนต์มา
เออ
ใช่มี FC คอมเมนต์มาในช่องผมบ่อยมากว่าพี่ไทยบ้านนอกเขามีเงินเดือน
อ๋อ
อ่านอ่านดูก็ยัง
ก็ปล่อยให้เขาทำไปเขาบอกงี้
เออเออ
การดู
อ๋อ
ผมก็เลยว่า
เอาเหรอ
พี่ไทยบ้านนอกเจ้าเว้าอีหลีซะเจ้าได้บ่ได้คอยว่า
อ่า
เออ
อย่างนั้น
เอ
เออ
พูดพูดพูดความจริงเลยแมันบอก
เออผมก็ถามแกเมื่อเช้า
อ่า
คุยกันฮัลโหลอ่ะเออ ก็เลยรู้เรื่องเบื้องราว
ครับ
อ่า
ครับผม
เออตกลงคือโป๊ะแตก
เอาเคลียร์เคลียร์นะคะ
ผมก็เลย เออ สรุปพี่ไทยแกแกไม่ได้แกก็กล้าไปสาบานว่าแกไม่ได้จริง
ค่ะ
จริงจริงไม่ได้ครับไม่ได้
เดือนละห้าพันอ่ะ แกทำด้วยใจ
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะมี FC ไปเอามาจากไหนว่าแกได้ห้าพันเนี่ย ผมงงอยู่เนี่ย
อาจจะเป็นสายปั่น
อืม
สายปั่น
วันนี้ผมก็เลยอยากว่าแบบนี้ซะ
เออ
ครับ
คือว่าในส่วนขยะนี่ ทุกคนมีส่วนร่วมเพราะเราอยู่ด้วยกันก็เหมือนบ้านของเราได้ตรงนี้
ครับ
ค่ะ
แม่นแล้ว
เรานอนอยู่ที่นี่ กินอยู่ที่นี่เห็นบอก
ครับผม
อ่าทำงานอยู่ที่นี่อ่าแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าผมอยู่นะครับ ถ้าผมไปเก็บได้ผมก็ไป
ครับ
แล้วเราก็ซ้อยกันยกกันอย่างแบบนี้แหละแต่ถ้าผมไม่อยู่บ้านนี้
ครับ
ถ้าสมมติว่ามีรถมีผู้ใดที่ผู้นึงเป็นจิตอาสาหรือว่าอ่าซ้อยออกค่าน้ำมูกน้ำมัน หรือว่าเห็นแล้วมันสมควรที่จะทิ้ง
ค่ะ
เราก็ไม่ควรที่จะนิ่งดูดายนะควรที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
นึกว่าปั้นวัวปั้นควาย
ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
อืม
เอออันเก็บขยะร่วมกันแล้วเอาไปลงสู่ศูนย์คัดแยก
อ๋อ อ๋อนึกว่าไม่ไม่ควรนิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
เพราะว่า
ไม่ใช่ใช่ไหม
นายโพธิผมก็เอิ่นเคยเอิ่นพาเพื่อนไป
ครับ
แม่น
ครับผม
พี่ชัยชาแนลก็เคยไป
ครับ
เออแล้วก็คืออยากอยากให้ช่วยกันนะนะ
แม่นแม่น
ครับผม
ทีนี้พอสรุปสุดท้ายหลุดอ้าวผมก็เลยเอ้าผมก็เลยคิดสิ่งที่เราทำนี่ เราไม่ได้อะไรแต่ว่าเป็นอย่างเพื่อนอย่างมามามาบอกเฮาบอกมาพูดแบบนี้อะนะ
ค่ะอืม
ความจริงผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกเพียงแต่ว่าญาติพี่น้องมันเข้าใจผิด
นั่นแหละผม
ว่าโอ๊ยอันนี้มันเป็นหน้าที่ของไทยบ้านนอกนะ ถ้าไทยบ้านนอกไม่มา ไม่ต้องทำเพราะว่าเขาหน้าที่ของเขาเขามีเงินเดือนประจ
อืม เข้าใจผิดแล
เออ
นั่นแหละเอ
ำมันมันมันก็เลยมี
้ว
ส่วนใหญ่เข้าใจ
ความรู้สึก
อ่า
กันอย่าง
ว่า
ใช่ใช่
นั้นแหละ
เออ
วันนี้เคลียร์เรียบร้อย
นะวันนี้ก็อยากจะให้เจ้าพูด เพราะว่าผมพูดเอง FC จะไม่เชื่อ
ใช่
อืมถูกต้องถูกต้อง
นั่นแหละผมก็เลยเจ้าพูดเนี่ยดีแล้ว มันจะได้เข้าใจตรงกันว่าไม่มีเงินเดือนทำด้วยใจ
ครับ
และ
ครับ
อืม
ทุกครั้งที่ทำมันก็เสียเวลาเป็นมดมือคลิปก็ไม่ได้ลงอะไรก็ไม่ได้ลงเสียสละทั้งกายทั้งใจทั้งเวลาทั้งค่าน้ำมัน
ใช่ เออถูกต้อง
อืม
แม่น
เออ เพราะฉะนั้น
รู้สึกว่า รู้สึกว่าคุณเสือนี่จะตั้งใจฟังมากเลย
ตั้งใจฟัง
ครับผม
อ่าการนี้เขาก็เข้าใจกันตามนี้เนาะ
พี่เสือมีอะไรในใจหรือเปล่า
เนาะ
ครับผม
นะครับก็
แล้วตาม
น่าจะรู้
ไม่มีเงินเดือน
ต่อไปบานิกา
ครับผม
ถ้าหากว่าท่านใดว่าง
ครับ
หรือว่าท่านใดที่อ่าอยู่ที่บ้านเราเนาะถ้าเรามีโอกาสไปหรือว่าคนใดลงไปหรืออะไร ก็เอาถุงละเล็กละน้อยนะเอาไปลงในถังที่เพิ่นอ่าในเทศบาลในอย่างต่าง ๆ ที่เพิ่นจัดไว้อะ
อืม
เพราะว่าเราบางทีเขาก็ไปอยู่แล้ว
อืม แม่น
ก็รับผิดชอบในส่วนของตัวเราบ้าง
ครับผม
ส่วนที่เหลือก็ถ้ามันเหลือล้นแท้ก็เอามาไว้เอ่อปกติบ้านของคุณลุงนี่ ผมก็เก็บอยู่แล้ว แล้วก็ทางที่นี่ของพี่พอลลี่
ครับ
ก็เก็บอยู่แล้ว แต่ว่าที่ถังขยะเราเอาไปวางอยู่หมองจุดนั้นจุดนี้อ่ะ
อืม
เออถ้าสมมุติว่าโอเค ผมไม่ได้อยู่สมมุตินะ
สมมติ
อ่าว่าผมไปหันไปนี่
เจ้าสิไปสายโถบนาเลย
เออกะกะให้ช่วยกัน
เออ
อ่าแต่
เจ้าสิไปแล้วบอก
อ่าสิ่งที่บอกว่ามีรายได้เดือนละห้าพันจากขยะนี่ ไม่ใช่ความจริง
เออไม่เป็นความจริง
ครับ
เออไม่เป็นความจริง
ความจริงคือ
เออ
เพราะนั่นล่ะ
ได้ได้หมื่น
ฮะ
ฮะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ได้เลย
เออ
แต่ถ้าได้ก็ดีเพราะ
ถ้าได้ก็ดี
เออ
รถมันต้องใช้น้ำมัน
เนาะ เนี่ย
เออ
นึกว่าความจริงคือมันได้หมื่นไม่ใช่ห้า
อ่า
ส่วนพี่น้องเพิ่นบอกว่าโอ้ยไปทิมขยะครั้งนี้นี่ค่อยช่วยค่าน้ำมูกน้ำมันเนี่ยก็อันนั้นก็น้อมรับได้ไม่ได้ว่าอะไร
พัน เออ
อ่า
เพราะว่ามันมันต้องมีค่าใช้จ่ายหรือ
ต้มก็คือ
สตาร์ทตึงมันก็ต้องเป็นค่าน้ำมูกน้ำมัน
เออ
เล่นไปนู่นมานี่อะนะ
ไก่จะเอา
ครับผม
ประมาณนั้น
มาพุ่นล่ะ
ทีนี้อยากไปวันนี้นี่เขาต้องไปอย่างนี้ก็
บอก
ครับ
เอาขยะลงไป แล้วก็พาตูมตามเอารถไปซ่อม
อ
อืม
อ่าแล้วก็ไป
๋อตูมตามถังน้ำมันรั่ว
อ่าตูมรถตูมตามไอ้ถังน้ำมันรั่วก็พาไป
ถังแตก
คือที่ลงไปเนี่ยเขาก็ต้องให้คุ้มค่านะ
ครับผม
แมน
ให้มีเอ่อประโยชน์หลายอย่าง
ครับ
ก็อยากเชิญพี่น้องเขาไปน้ำกันมือนี่ผู้ใดว่างก็ไปน้ำกัน
อืม โอ้ ครับผม
ครับ
คือให้สิให้รวดเร็วนะ ไปเอาขึ้นปุ๊บแล้วก็ไปแล้วก็กลับมานะ
เอ
ครับ
เพราะว่ามันยังมีหลายอย่างที่ต้องทำในแต่ละช่วงเวลา
อ ครับผม
สรุปกันตามนี้เนาะอ่า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณทุกท่าน
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
อ่ะอ่ะยกมือยกมือ
ว่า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 อ่า
อ่าพี่พี่เจนพี่เจน
ครับ
อ่า
อ่าวันนี้พี่เจนอยากจะช่วยค่าน้ำมันสักห้าร้อยจะ
อ่า
ครับผม
ยินดีรับไหมคะ
ครับ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณให้ทางพี่แอดชัย
อ่า
ครับ
รับรับไว้ให้หน่อยเป็นค่าน้ำมูก
อ่า
อยากจะช่วย
แล้วเติมน้ำมันไม่พอได้ป่ะนี่ไอ้ถุงถุงถุงเฮาอยู่ใส่ไปเอาถุงมามามาให้เนี่ย
ครับ ถุงดำ ครับถุงดำ
เออ
อ่า
อ่ะขอบคุณพี่เจนนะครับ
ใช่
อ่า
ผม
สองสามสี่
ขอบคุณแทนพี่เจนนะฮะ
หมุนเลย
เจนจิ
นะสลับ
หน้ากล้องเลยครับหน้า
ราชา
เอเจ
กล้องเลย
แนลนะครับผม
Channel
สลับกันแต่ละ
นี่นี่
สนับสนุน
งวด
เห็นแล้วทีนี้เห็นความ
ค่าน้ำมัน
ใช่ใช่
จริงแล้วก็เลย
ครับ
500บาท
เห็นใจนะคะ
รู้แล้วใช่ไหมความจริง
อันนี้นี่
นี่
ความจริง
ถ้าสมมติเติม
ถุงดำ
นะฮะ
น้ำมันเติมน้ำมันไปแล้ว
ครับ
มันอันนั้นเขาก็ซื้อถุงแบบนี้นี่
แมน
อ่า
มาเตรียมไว้
ครับผม
ครับมันจะง่าย
เพราะว่าบางทีมันก็เหลือรถนะนะ
เสื้อเสื้อโทษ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 
ครับ
เออเขาเขาก็เอานี่อันนี้ก็แพ็คหนึ่งก็สามร้อยแปดสิบบาทนี่
เอาเสื้อออกเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ากล้อง
แมนครับ
เออคันบอกเอาขนาดนี้มันพันน้อย อันนี้มันหนานี่มัน
ครับ
ขอมอบเลยนะคะ
มันโอเคเลย
ให้ทางส่วน
อ่าเนี่ย
ครับครับไอ้ให้ให้ทาง
กลาง
อ่าผมก็ได้
พี่ชัยรับนะครับผม
พี่แอดชัยเตะน้ำลายนับสด
นับ
เออ
อย่าหันหลัง
สดสด
ๆอ่ะ
เลยอย่าบังกล้องดิ
หนึ่ง
นับ
โอ้โทษ
อย่าบังกล้อง
นับเตะน้ำลายหน่อยเอาน้ำลายยืดโชว์
โทษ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 นะคะโทษนะคะบางกล้อง
อย่าบังกล้อง
โอ้ยบริษัทมันติดถุงมือยางครับ
เนี่ย
อ๋อ
อ่ะ
ห้าร้อยครับจากพี่
ค่ะ
เจนเฮิร์บ
เจนศิลา
เกิดความ
เจนเฮิร์บนะครับ
เจนจิราชา
ของพี่เจน
ปรากฏ
แนล
จิราชาแนล
ความจริงแล้วก็เลย
ไม่ไม่ได้
นะครับ
อยากจะ
เจนศิลาแฟมิลี่
อ๋อพี่เจนจิราแฟมิลี่
เจนเจ family นะ
โอ้พี่เปลี่ยน
นะครับ
คะเปลี่ยนแล้ว
ชื่อหลายชื่อเลย
นะครับ
ค่ะ
เจนจิราแฟมิลี่นะครับ
อ่า
ห้าร้อยบาทนะช่วย
เจนจิราแฟมิลี่ห้าร้อยบาท
เล็กๆน้อยๆนะคะจาก
ค่าน้ำมันนะครับ
นะครับก็
น้ำใจนะ
อ่า
ขอบคุณมากนะครับที่ได้ช่วยลุงพันธ์ใน
ค่ะ
เออเวียนหัวได้
การใช้รถเอาขยะไปทิ้งค่าน้ำมัน
ได้รู้ความจริงแล้วก็เห็นใจ
แล้วก็ค่าอุปกรณ์
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยได้รู้ความจริงเห็นใจแล้วผมผม
นะครับทั้งถุงทั้งถุงมือ
อ่าก็มีถุงมือ
ผม เนี่ยผมให้ทองอีกหนึ่งสลึง
นะครับ
โอ้ได้ได้ได้ขอบคุณมาก
โอ้โห
โอ้โห
ผมเจอเมื่อกี้นะครับ เจอเมื่อกี้เลยฮะเต็มเต็มๆเลย
อ่าหายแล้วท้อง
อย่าทำหล่นนะฮะอ่าเดี๋ยวเอาเครื่องสแกน EOD มาหาอีกนะฮะ
อ่า ก็ประมาณนั้น
ก็
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแอนนะมันแอน
เงินที่ได้รับจากพี่เจนจิราแฟมิลี่ก็จะส่งต่อให้ลุงพันเลย
ให้กับอ่าอาบอบนวดโอ้ไม่ใช่เนาะ
นะ
นะครับนะอ่าครับก็
เป็น
อ่ะ
ส่งต่อให้ลุงพันเลยนะ
อย่าบัง
ขอบพระคุณครับ
ครับ
อ่าดีดี
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณ
อัน
ดีดี
พี่เจนจิรามากนะครับ
นี้ก็ครับผม
เออมันต้องแบบนี้
ขอบคุณมากนะครับ
ก็เป็นค่าน้ำมันค่าอันนี้ค่าถุงมือนะครับ
ใช่นะครับ อ่า
ทุกบาททุกสตางค์ที่อยู่แบบนี้เราไม่ได้เอาไปไปปอละปะปะละเลยนะ
เอามาใช้ส่วน
ใช่
ใช้เออเป็น
กลาง
อ่า
ส่วนตัว
ส่วนกลางค่ะ
ก็ไม่ใช่ส่วนกลางที่มีอยู่ก็เกี่ยวกับเรื่องขยะนะครับ
ค่ะ
ครับ
เออเราก็ไม่ได้เอาไปอ่าเรื่องอย่างอื่นนะครับ
รู้ความจริงแล้วก็เออต้องต้องแบบนี้นะคะ
เด้ออันนี้นะครับผม
ต้องช่วยกัน
ก็
ครับผม
อ่าโอเคนะเคลียร์
นี่คือต้นสายปลายเหตุที่ลุงพันธ์ต้องมาชี้แจงเรื่องรายได้จาก
ครับผม
เอ่อเรื่องเดือนละห้าพันมันก็ไม่จริง
ดีแล้วจะได้ FC จะได้เข้าใจทุกคนจะได้รู้ว่าพี่ไทยไม่ได้
ใช่ให้ FC
เพราะทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นหน้าที่ของเขา
ใช่
เพราะว่าเขาได้เงิน
แต่แต่ที่แกทำทำด้วยจิตอาสา
นะ ใช่แต่
นะครับ อยาก
ไอ้
แกทำด้วยใจ
ให้มัน
ไอ้เครื่องบนน่ะไอ้เครื่องบนนี่ทำไมมันมีปัญหาการเชื่อมต่ออยู่ตลอด
นะ เอา โอเค ไปถึงโน่นแล้วนะ
เออ
อ๋อเน็ต
อย่ามันครับผม
FC อ่ะสำหรับคลิปนี้
เนี่ย
อ่ะไปไป
ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเคลียร์เลยนะ
เนี่ยมันมีปัญหาตลอดแล้วคอ
ครับผมอาเคลียร์เลยฮะ
เดี๋ยวจะได้ทำงานกัน
แล้วคอมันอ่อนอย่างนี้ตลอดเลยแป๊บเดียวอะแป๊บเดียวมันก็หดลงแล้ว
อ่ะเราจะเคลียร์ขยะต่อไปแล้ว FC
อ่ะโอเคนะฮะ
ไทยบ้านนอกหดลงแล้วนะฮะ
รู้เรื่องกระเบื้องร้าว
ไอตัวบนเนี่ย
นะฮะชัดเจน
ขอลาไปก่อน
มาจากไหนคำนี้ชัยนายนายนายพุทธิรู้เรื่องกระเบื้องร้าวมาจากไหนเนี่ย
กดไลค์กดแชร์
ช่วยเขาหน่อย
คอมเมนต์มาเยอะแยะ
เสือแฟมิลี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะสรุปตามนี้นะครับผม อ๋อรู้เรื่องกระเบื้องร้าวมาจากปู่มุนีที่เขาพูดประจำจำได้แล้วจำได้แล้ว